สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมรายการซีโร่โค้ด
ซิโคนแคทเกมมิ่ง
เอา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 ค้างค้างคอมค้างใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ZeroGhost
โค้ดแคชเกมมิ่ง
Cast Gaming
ครับผม วันนี้อยู่กับนะครับ
นะครับ
ZeroGhost คนเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อนครับ
แน่นอนวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนเล่นเกม Minecraft นะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
โลไม่ใช่โอเปียเสียสติ โอ เอ็มจี
และไม่คิดจะแนะนำและไม่คิดจะแนะนำเพื่อนหน่อยอะครับ
โอ้โห ใครโดเนทสิบบล็อก
ฮะ
ว้าว โอ้ you are in YouTube โอเค
อะไรวะ
YouTube What I do more เอ้ย วันนี้ผมอัดไอ้นี่ Part ten of จี ที ลูก ชักว่าวโชว์โอ้เสียสติอย่าไปยุ่งกับมันไอ้นี่มันเถื่อน
ผม ผมบอกเลยนะไปละ
อ่าไปเลย ก็วันนี้นะผมจะเออเพื่อนผมเนี่ยอยากจะมาเล่นนะฮะก็ใช้รหัสซิลิโกจีทีนะพอดีมันสมัครยังไม่ได้นะครับเอาว่าเราก็ปล่อยเขาไปก่อนดีกว่านะก็วันนี้ทำอะไรกันดีครับ เอฟ ซี พี่ทำอะไรกันดีครับ Today I'm going เอ่อ
ใครเอฟซีครับ
I will we will do what we will do what
โอเวอร์วอตอ่ะ
ไม่ใช่ over tank มีตังค์เยอะ
เล่นโอเวอร์วอตอ่ะ อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแดแดโอ้เจ็ดสี่ไหนดูสิมีแดอะไรบ้างเออผมยังไม่ได้ทำแดนะพอดีคนคนขอมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรนี่ I dare you scam people โอเค dare scam people โอเคครับดรอปดรอปดิดรอปดรอป no scam แดอันแรกครับแดอันแรกว้า <laughs> scam scammer
ชิโรโกเสียงดังยังเว้ย
scam มานี่เลยมานี่เลยเอาใจเย็นพี่ใจเย็นมานี่มานี่อ่าฮะโอเคแดแรกก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่โอเคโอเคแล้วเราทำอะไรกันต่อดีครับวันนี้ next day next day เหรอได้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 โอเค next day โอเค dare ต่อไปเออ I let you go fap your mom what the fuck เก be a deep no let say I'm no ได้เลย ไม่ออกเลย I dare you hack จี ที I dare you to go to and give our lock to donation box. You fail Suki and didn't pay lock scammer. อะไรเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย มีสติอีกแล้ว โอ้ฟังที่คนเลยก็เสียเสียสติบ่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวรีก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ZeroGhost scam เดี๋ยว ZRG เอ้ยมันก็คนเดียวกันเสียสติแล้ว โอ้ คนส่งหน้าหน้าตาคุณคุณเลยไอ้ไว้ว่ารับ donate มีเบลเอ็มนุก แอดเฟนมีไอซ่าซ่าสุดเจ็ดได้เลย ไม่ยิงครับไม่ยิงครับ แอดติ เวลครับ I dare you to donate our lock to starter เออ ไม่ไปแล้วนะ I dare you make epic work นี่มันเป็นอะไร เป็นคนไทยนะพูด ไม่ไทยพูด I dare you farm มาเดิน ไอ้นี่ก็เหรอ อ่าทำทำให้เขาสักแดงหนึ่งก็ได้ โอเคการฟาร์มเดิน อ่ะทำฟาร์มเดินเสร็จแล้วใจเย็นพี่ใจเย็นอ้าวขัง ก็ต้องคืออยู่นั่นแหละเขาหาอยากอยากอยากลงไปคือไม่ได้แมวแมวแมว โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตรงท่อน donate ของ I dare you to pass me เขาไม่อยู่โอเคเดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาต่อนะฮะ โอเค come back to donate box Say hi to YouTube. Say hi to YouTube please. เฮ้ยไม่ร่วงใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นขอขอตั้งตั้งใหม่ก่อน โอเคกลับมาต่อ Say hi to YouTube หน่อย Say hi to YouTube. Let's see a big donate อ้าวแล้วนี่บอกว่าไปดู donate ที่นี่สุด First ว้าวเดี๋ยวแท้โอ้โหอย่างเลอะโอ้โหได้ทีนี่รวยรวยเละเลย ตื่นสมอแล้ว ว้าวขอบคุณเชลล่ามากนะฮะ คนเดียวกันปะ อ้าวไม่ง่ายแล้วคนงานเข้าแล้วไม่ใช่คนเดียวกัน เล็ก ขอบคุณมากใจดีมาก ไม่จะพ้นเลยอุ้ยขอบคุณครับหนึ่งโอล็อก เอ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยโอเคขอบคุณครับแรก ไป ไป สี่ คนที่ห้า สิบวอลล็อก โอ เอ็ม เอฟ จี โอ เอ็ม เอฟ จี สิบวอลล็อก โอ เอ็ม เอฟ จี สิบวอลล็อกฟอร์มใครวะเดี๋ยว ใครวะ ใครวะสิบวอลล็อก The แซด จี ที The แซด จี ที โอ เอ็ม จี Z เอ็ม จี ฮิม เอ็ม จี The เอ้ยอะไรวะ แซด จี ที ทำแซด อ้าวไม่พอโอเค เอาเขาถึงอะไรก็ไปไม่ว่ากันอาจจะเน็ตมา เอส แอล ตั้ง เอส แอล แหละโอ้โห โอ้มากครับตัวล็อก นี่เลยเด็กอ๋อฟรีเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตัวล็อกนี้ไปทำทุนโลกนี้นะ ต่อไป โอเค next post hello YouTube โอ้โหมาเป็นทีให้ได้เป็นขโมยแล้ว ว้าว golden for free euro โอ้ยี่สิบกาแฟ นะครับ อ่าแมทหน่อยโอเค โอเค Open all the donate box and do there do there I'm going to do next mission ภารกิจต่อไป ขอขอเชิญคุณอ้ำมานี่นะครับ มานี่ครับมาครับ เอ่อช่วยทำอะไรในโลกนี้ก่อนก็ได้อยากให้ทุกคนจะไม่มีจริงๆนะฮะและคือข้าวเวิลด์นะ อ่ะอยู่ในอยู่ในแถวนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมานะฮะเดี๋ยวขอไปหาคุณแม็กกี้บ๊อบ นะฮะ สวัสดีครับ ไม่เป็นไร โอเค นะฮะผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ โอเค Who want to ask me what I will what I should do today today เอ้ย for now ทำอะไรสำหรับตอนนี้ should do go set โอเคโอเค วันนี้วันเดียวโอเค for you หนึ่งเดียวเอาไปเลยครับ โอเคครับวันนี้ผมกะว่าจะได้เล่นคนเดียวพอดีครับเอาไปเลยครับหนึ่งเดียว ใครอยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ให้สองเลยอ่ะ เอาไปสองเลยครับวันนี้ผมอารมณ์ดี อารมณ์ดีเลยครับเป็นไง อยู่เวลค่ะไม่เป็นไรครับความยินดีครับ You want more? มีใครต้องการบล็อกอีกไหมครับ ด่ากันนะครับล้าวันฝ้ายเจียจูมเจมจูม โอเคครับโอ้เอาไอซ์ซักอยู่ไปแล้ว U R U โอเค วันนี้ผมคงไม่มีอะไรมากเลยก่อนนะว่าอัด นาทีแล้วเดี๋ยวดู เก้านาทีมันก็ไม่มีอะไรมากนะก็ใครที่คิดว่ามาเปิดกล่องแล้วก็มา แบบนี้นะมากันได้นะฮะ อ่าเดี๋ยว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 การแจกของ เดี๋ยวเก็บมาก่อนเดี๋ยวทำไอ้นี่ให้ผู้แจกของมากที่สุด ล็อกไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะเราทำแชมป์ตรงไหนเด็ก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ โอ้ให้ท่านขโมยล็อกเนี่ย เอาครับเอาเอาเอาประตูบังหน่อยครับประตู เอาอยู่ข้างผม โอ้โหแตกมากครับคุณมากครับโดเนท คิวหน่อยครับคิวหน่อยครับคิวหน่อย มี background ไหมครับบางไม่ต้องอะไร อายุ drop จะเล่นเกม drop พอแล้ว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 แค่นี้พอถ้ามันมี อ่าโดเดตมากสุด สิบบล็อก คนโดเดตมากสุดสิบบล็อก What the fuck No drop ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ และครับ ลบ ซอมบี้มาทำอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นอันดับที่สอง ยังไม่ได้ไปเคลียร์นะใส่เป็นที่เดียว อ่ะอันดับ เป็นวอลล็อก by the แซด ที พี มาครับอันนี้ ไอซาซ่าเดี๋ยวไม่ใช่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด พันวอลล็อกแต่ขอบคุณมากครับ อันนี้จากใครครับเนี่ยเดี๋ยวนะ ชีล่าชีวันนี้ ชีล่าก่อน ชี ล่าชี ล่า ชีไม่ใช่วิ ชี วานิอ่ะ โอเคครับอ่าอ่า อ่ะเข้ามาดูกันได้อ่ะ ประมาณ โอเคครับ ก็ผม ปล่อยไว้นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค นะผมก็สำหรับวันนี้ผม น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วล่ะวันนี้น่าจะมีแค่นี้ วัน เอ ที เอ็ม มาฉีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร มาอีกแล้วครับอะไร เฮ้ย ใจเย็นพี่เวทไม่ใช่ใจเย็น ไม่ใช่พี่ดิน้องเออ ขอเล่นคีต้าหน่อยพุท เอส แอล อยาก แป๊บอ่ามีคนบอกอยากเล่นคีต้าวาง เอส แอล หน่อย ได้ได้ ได้ให้แล้ว เอส แอล คนนั้น ครับครูคนนั้นครับครู คีต้า อ่าครับคนไทยนะคนไทย มันไม่มีอะไรที่ โลเป็นล็อกพันเพ ฮะ what โอ้เธอ ทุกคนบอกว่าเมื่อกี้ผมเห็น เอ ที เอ็ม สามอัน เอ ที เอ็ม ใครให้มาหรือว่าเป็นการหลอกอะไร อ้าวจู่เล็กครับ จากนะฮะโดยจาก โอ้ ขอบคุณจากมากครับ อ้าวครับข้าวข้าวพวกนี้ไปก่อนครับ On left world not yet I'm hard working come at left world ไว้ก่อน โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอ ที เอ็ม เดี๋ยวเดือนหน้านะมีของใหม่แน่นอน Put เอส แอล on my head ฟัง เอส แอล at left world ซ้าย วะ เพื่อที ดุด I want to close my clip first ไปปิดคลิป กันก่อน โอเค YouTube อ้าวปิดยัง โอเค YouTube มึงน่าจะจะดรอปนะ ได้ดรอปได้ say something to YouTube เดี๋ยวชื่อให้หน่อยครับ พูดภาษากับ YouTube พวกเราครับอายแค่เนี้ย โอ้โหเขาเรียกร้อง อ่ะเดี๋ยว ดูมั่งดิใจเย็นๆดิ Say something Hello Hello เหมือนกัน นะใจเย็นๆดิคนก็เยอะจัง Say something อ้าวไม่ say โอเคไม่เป็นไรไม่ say ไม่เป็นไร เออเมื่อกี้มี คนไทยครับนี่น่าน่าใช่นะ พูดบาง พูด something to YouTube ดีได้ โล โอเค โอเค อ่ะเปิดเปิดเปิด โอเค YouTube I will post the clip Let's dance โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็โลกนี่นะฮะ โลก ZeRoGhost นะฮะเข้ามาได้ by I for สองร้อยหนึ่งเดือน ก็สำหรับวันนี้ บายบาย เย้